สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหารถกระบะแคปตู้ทึบอเนกประสงค์คันนี้นะครับสารพัดประโยชน์เลยสำหรับคันนี้ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ เจ ปี สองพันสิบเจ็ด เป็นตัว Smart Cab สีขาวนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าคันนี้ได้อะไรบ้างและพร้อมใช้งานยังไงไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเก่งกาจที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์อีกแล้วนะ วันนี้มีรถกระบะแคปอเนกประสงค์สารพัดประโยชน์มาแนะนำนะ คันนี้นะครับเป็น Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ เจ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็นรุ่น ตัว Smart Cab ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูเลยว่าได้อะไรบ้าง มากันที่จุดแรกเลย มาในส่วนของกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าสีดำนะครับ ตัดด้วยสีเทา สวยๆนะครับ มาพร้อมกับโลโก้ของเขาเลยนะ Toyota โลโก้ Toyota ไฟหน้าแจ่มๆนะ ติดทุกดวงนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟฉุกเฉิน ไฟหรี่นะครับ หรือว่าเป็นไฟ ใช้งานนะครับนี่ใช้งานหมดเลย ไฟตัวนี้ก็จะเป็นระบบฮาโลเจนนะครับ โคมไฟใสๆ multi reflector นะ มาพร้อมกับนี่เขี้ยวหมูป่า ใบหน้าหมูป่าใหม่ๆเลยนะนี่ไฟตัดหมอกมีพร้อมนะครับ ในส่วนของฝากระโปรงไม่ต้องทำอะไรแล้ว สภาพดีมากๆเลยนะครับ ไม่มีรอยหินไม่มีรอยอะไรเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องเครื่องว่าสภาพเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ อ่าเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องนะ เครื่องสภาพดีๆใหม่ๆเลยนะนี่ เสียงไม่ดังนะครับ เสียงเงียบมาก จุดแต้มมาจากโรงงานยังมีอยู่เลยหม้อน้ำใสๆนะครับ แบตเตอรี่ลูกใหม่ๆสัญลักษณ์ตาแมวยังดูแบบว่าใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ ไฟเต็มโอเคนะ มาดูในส่วนของ น็อต อ่าต้องพูดก่อนเลยนะครับว่าน็อตอาจจะมีการคันไขเอาฝากระโปรงไปทำสีมาบ้างแล้ว แต่ว่าไม่มีการเปลี่ยนมาแน่นอนนะครับ น็อตตรงคานหน้ายังอยู่เดิมๆนะครับนี่ดูยังกลมคมสวยยางซอฟยังมีอยู่เลย กระดุมอยู่ครบทุกเม็ดน็อตไม่มีการคันไขนะครับร่องรอยของฝากระโปรงที่ถูกใช้งานมาก็ยังเห็นชัดเลยนะครับ ถ้าถูกเปลี่ยนคานหน้ามาร่องรอยแบบนี้จะไม่มีเกิดขึ้นแน่นอน สวยๆเลยนะครับ มาดูในส่วนของฝากระโปรงกันบ้างดีกว่า ฝากระโปรงนะครับนี่ดูยังกลมๆอยู่เลยนะสติกเกอร์เหรียญบาทยังมีอยู่เลยข้อควรระวังก็ยังติดครบนะครับ กระดุมยังอยู่ครบทุกเม็ดเม็ดอาร์คยังสวยๆอยู่เลยนะ ยังเดิมๆอยู่เลยฉนวนกันความร้อนก็ยังติดให้นะครับ ยังไม่ได้แกะไปไหนเลยนะครับ สภาพดีๆเลยนะ เบรกใช้งานได้ปกตินะครับ นี่จะเป็นตัวกรองอากาศก็ยังมีอยู่เลยนะครับแผ่นเพจ อ่าพามาดูแผ่นเพจ แผ่นเพจจากโรงงานยังติดอยู่เลยนะครับสวยๆไม่เคยถูกเปลี่ยนแน่นอน เครื่องไม่มีการถูกย้ายนะครับคันนี้คือว่า ดีมากๆเลยนะ อ่าเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของรอบๆตัวรถกันเลยดีกว่า นี่มาดูในส่วนของรอบๆตัวรถสีด้านข้าง สีด้านข้างคือแบบว่าสีดีๆเดิมๆนะครับไม่มีรอยบุบรอยชนนะลักยิ้มไม่มีเลย ล้อล่ะ ล้อได้เป็นล้อแม็กเวลนะครับแม็กเวลหกก้านพร้อมกับน็อตสีฟ้ายางปีใหม่ๆสองพันยี่สิบสองสัปดาห์ที่สามสิบสี่สัปดาห์ไปปลายของปีเลยนะซุ้มล้อสวยๆนะครับไม่มีสนิมไม่มีขี้โคลนแดงเลยนะครับคันนี้ได้พร้อมกับดิสเบรกสี่ล้อด้วยสี่ล้อหน้าเอ้ย สองล้อหน้าสองล้อหลังนะครับสี่ล้อกันไปเลยกระจกมองข้างสีดำนะครับมาพร้อมกับนี่ โลโก้ Hilux สีโครเมียมนะครับ อย่างที่บอกไปเลยคันนี้เป็นรถสารพัดประโยชน์นะครับกระบะแคปตู้ทึบไม่ว่าเราจะขน ของก็ได้ไปกันเป็นครอบครัวก็ได้นะครับ อ่าเรามาดูในส่วนของประตูกันก่อนเลยในส่วนของประตูนะครับน็อตไม่มีการขันไขนะ อืม ไม่มีขันไขเม็ดอาร์คยังเดิมๆอยู่เลยนะครับยางยังสภาพดีๆอยู่เลย อืม มาดูส่วนของน็อตตรงด้านในกันเลยนะครับ น็อตก็ไม่มีการขันไขนะครับสภาพเดิมๆดีๆอยู่เลย สวยๆเลยนะครับเดี๋ยวเปิดกระบะแคปให้ดู นี่ แคปเปิดได้ง่ายมากเลยสะดวกสบายนะครับ น็อตก็ไม่มีการขันไขอีกแล้ว ยังเดิมๆทุกอย่างเลยนะครับ สังเกตที่น็อตตรงประตูนะ ไม่มีการขันไขเลยนะ สวยๆเลย อ่าเรามาดูในส่วนของ ประตูด้านข้าง ในส่วนของเม็ดอาร์ค ขอบประตูกันบ้างนี่เม็ดอาร์คยังกลมๆเลยนะครับ สวยๆมั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้ไม่มีการถูกว่า ชนข้างมาแน่นอนไม่มีการเปลี่ยนมาแน่นอนนะครับ และกระบะแคปมันดียังไงกระบะแคปมันดีตรงที่ว่า เราขนของอยู่ด้านหลังใช่ไหมและด้านในเนี่ยห้องโดยสารก็กว้างขวางด้วยเราสามารถเอาแฟน หรือว่าจะเป็นลูก สองคนสามคนไปกันได้หมดเลยครับจะเป็นพ่อหรือว่าจะเป็น เพื่อนเพื่อนร่วมงานลูกน้องนะครับที่ว่าจะไปขนของด้วยกันนั่งไปสองสามคนคือแบบว่า สบายเลยแบบว่าดีมากๆเลยนะ อ่ะไหนๆแล้วเราก็มาดูในส่วนของห้องโดยสารก่อนเลยดีกว่า นี่ พวงมาลัยนะครับจะได้เป็นพวงมาลัย power นะ airbag สามลูกนะครับจะมีตรงนี่ใต้เข่าคนขับแล้วก็จะมีตรงพวงมาลัยแล้วก็จะมีตรงส่วนตรงนั้นนะครับ นี่ ไฟติดทุกดวงนะครับนี่สัญญาณไฟใช้งานได้ปกติเลยนะคันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดาห้าสปีดนะครับไฟฉุกเฉินใช้งานได้ปกติคอนโซลด้านหน้าจะเป็นคอนโซลลายหนังนะครับ คอนโซลลายหนังไม่มีรอยแตกเลยนะ วิทยุก็จะเป็นวิทยุของเขาเลย ใช้งานได้ปกติเลยนะ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับแอร์เป็นระบบ manual นะครับยังเป็นปุ่มแบล็กอยู่เลยนะครับ จะมีช่องใส่ของมาให้นิดหน่อยนะตรงนี้นะไม่ว่าจะใส่เศษเหรียญหรือว่าจะเป็น ใส่พวกขนมลูกอมก็มีเบรกมือก็มีตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้ถึงสองจุดเลยนะครับ ที่วางแก้วน้ำสองจุดนะพร้อมกับตรงนี้ที่ใส่ของเล็กๆน้อยๆเบาะได้เป็นเบาะผ้าสีดำด้วยรับกับสรีระได้อย่างดีปรับได้แบบว่า ได้หมดเลย ปรับนอนก็ได้ นี่ปรับนอนก็ได้นะครับแบบว่าไปทำงานขับรถ ดึกๆไม่ไม่ไม่ดีนะครับอันตรายเราต้องพักผ่อนกันบ้างก็คันนี้ก็สามารถเอนหลังได้เลยพักผ่อนได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นนอนด้านหลังก็ได้นะเพราะว่าด้านหลังอ่ะ รู้สึกเหมือนแบบว่า เป็นเบาะโซฟาเลยนะเอาจริงๆอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวนั่งให้ดูเดี๋ยวน้องเก่งลองนอนให้ดูเลยครับ สะดวกสบาย กว้างขวางมากไม่อึดอัดแน่นอน ไฟติดทุกดวงนะครับตรงนี้ ลำโพงดอกใหญ่ๆเลยนะอยู่ข้างๆวางแก้วน้ำวางขวดน้ำใส่ขวดน้ำได้หมดเลยนะครับ เป็นแบบว่ารถกระบะที่แบบว่า สารพัดประโยชน์เลย ขนของไปกับครอบครัวก็ได้ด้วยนะครับไปกันพ่อแม่ลูกสามคน ไม่มีปัญหาแน่นอน เดี๋ยวเก่งพาไปดูตู้กันต่อเลยครับ อ่าในส่วนของตู้ตู้เราได้เป็นตู้อลูมิเนียมนะครับขนาดสองเมตรสิบตัดตรงรุ่นนะครับพร้อมจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยเป็นตู้ที่แบบว่าตัดใหม่ตรงรุ่นนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้แบบว่าเอาจากอีกคันหนึ่งมาใส่คันหนึ่งอันนี้เป็นกระบะแคปแล้วก็ตัดเฉพาะกระบะแคปนะครับนี่ สวยๆนะครับพร้อมยิงซิลิโคนยาแนวบุไม้อัดให้กันถึงสี่มุมสี่ด้านเลยนะ ล้อหลังล้อหลังก็จะได้เป็นล้อแม็กเวลนะครับหกก้านอีกเช่นเดียวกันนะครับพร้อมรหัสยางสองสี่ห้า สี่สิบห้า แซด อาร์ สิบแปด เป็น แม็กขอบสิบแปดยางปีใหม่ๆสองพันยี่สิบสองสัปดาห์ที่ สามสิบ สามสิบสามนะครับของปีเลย อ่า เรามาดูในส่วนของด้านหลังกันต่อ ด้านหลังนะครับมาพร้อมกับไฟท้ายที่แบบว่าโคตรโฉบเฉี่ยวเลยนะสวยๆนะไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกไฟฉุกเฉินไฟถอยติดทุกดวงนะครับด้านบนก็ติดทุกดวงเช่นเดียวกัน นี่ ตู้เราเป็นตู้ตัดใหม่นะครับสติกเกอร์ยังไม่แกะออกเลยยังสวยๆอยู่เลยนะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูข้างในเลย นี่ภายในตามที่แจ้งไปเลยนะครับเราบุไม้อัดให้กันถึงสี่มุมสี่ด้านเลยนะครับ จะมีเป็นด้านบนแล้วก็ด้านข้างนะครับหนาสี่มิลเลยครับแล้วก็ด้านท้าย เพราะฉะนั้นมั่นใจเลยว่าของที่ขนไปนะมันจะไม่ทะลุออกมาข้างนอกแน่นอนและสิ่งที่จะเข้าไปข้างในก็ไม่มีแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำ หรือว่าอะไรนะครับเพราะเรายิงซิลิโคนยาแนวอุดไว้ทุกรูแล้วนะครับ มาดูในส่วนของนี่ ท้ายกระบะ แม็กไลเนอร์คือแบบใหม่ๆ ใหม่ๆป้ายแดงเลยสภาพป้ายแดงเลยนะครับไม่มีรอยแตกอะไรเลย มีที่ แบบว่าสำหรับยึด มาให้ด้วยนะ อ่าใส่ของไปปุ๊บเชือกมัดให้มันยึดให้มันไม่โคลงเคลงก็ยังใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ใครสนใจนะทักมาได้เลยนะครับอย่ารอช้าคันนี้มีคันเดียวนะกระบะแคปสวยๆอย่างนี้ปีใหม่ๆสภาพดีๆอย่างนี้นะครับ อืม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างด้านนี้กันเลย ตู้ไม่มีรอยบุบนะครับลักยิ้มไม่มีเลยเป็นตู้ใหม่ๆอลูมิเนียมนะครับพร้อมกับกระบะที่แบบว่า สีสวยๆนะไม่มีรอยบุบเลยนะครับฝาปิดถังน้ำมันเครื่องยังเป็นสีขาวสีเดียวตัวรถเลยนะครับกระบะแคปตรงนี้ก็เปิดได้อีกเช่นเดียวกัน เปิดได้ง่ายใช้งานได้สะดวกสารพัดประโยชน์กับคันนี้ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ Smart Cab ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับสวยๆเอาไปเลย เบาะผ้าสีดำสวยๆนะครับ อืม หากใครสนใจนะคันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คันนี้ต้องเก่งต้องบอกก่อนเลยนะครับผ่อนอยู่ที่วันละสองร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ถูกใจ จองจัดจบไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะครับหากใครสนใจนะทักมาได้เลยนะครับที่เพจหลัก Facebook ของเราที่รถมือสองล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับดูคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยหรือจะโทรมาที่เบอร์ส่วนตัวน้องเก่งที่ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง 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 หก วันนี้น้องเก่งก็พาชมทั้งด้านในด้านนอกกันแบบว่าจุกๆกันไปเลยนะรถสารพัดประโยชน์อย่างนี้อย่ารอช้านะครับ จองจัดจบไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านวันนี้น้องเก่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่กับคันต่อไป สวัสดีครับบ๊ายบาย